ผมก็จะสุ่มประมาณ สิบผลนะฮะสิบผลในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีมณีสุ่มอีกนะผมเดี๋ยวผมต้องไปลงดันแล้วตีเจ้าทะเลตีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ มาอันดับแรกเราสุ่มเป็นมณีก่อนห้าเม็ดนะผม โอเคเราจะได้อะไรคือถ้าได้ถ้าถ้าได้แบบแรหรือว่าแบบ ถ้าได้อะไรก็ให้โยนทิ้งให้พวกแบบพวกเด็กๆพวกนี้เลยนะผม รู้สึกว่าคน ประเทศต่างๆนี่เล่นเยอะมากเลยนะ ประเทศแบบ ประเทศเกาหลีประเทศ <laughs> เล่นเยอะมากครับผมนั่นแหละเท่าที่ผมดูมานะ ซึ่งเป็นแบบคนไทยสร้างใช่ไหมครับแบบนี้จากที่ได้ยินเขาเล่าๆมานะ โอเคครับผม สุ่มไปเลยเอ้ามันสุ่มได้แค่อันเดียวเหรอ โอเคผมจะสุ่มอีกสิบอันแล้วกันนะผมนะ ผมจะสุ่มอีกสิบอันทำ ทำเพื่อแบบ ไหนๆก็วันอะไรอะ ฟิล์มเลสครับผมเออใช่นั่นแหละฉลองฟิล์มเลสให้แก่ประเทศไทยครับผม <laughs> ไปเรื่อยแหละ epic มา epic มาเฮ้ย epic ว่ะ epic ว่ะ เอาวะเอาวะเอาวะ ในที่นี้จะมีแบบผลใช้ดีๆแหละซึ่ง ผมก็ยังเฮ้ยโอ้โห epic สองผลติดเลยเอ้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 ยเริ่มมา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 แล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว มากเลยนะ ซึ่งเขาว่ากันว่าไอ้ patch นี้เนี่ยผล เออแมกมาแล้วก็ผลน้ำแข็งใช่ป่ะมันโหดมากเลยนะ อันนี้มันผลอะไรวะเนี่ย ผลอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันผลอะไรวะอ๋อนี่มันผลสายฟ้านี่หว่า นะผมก็ทิ้งเลยนะผมนะผมไม่เกี่ยงว่าใครจะได้ไม่ได้นะ เฮ้ยอันนี้ผลแก๊ส จำได้นะ นี่มันเป็นผลแก๊สนะผม โอเค เอาไปไปพวกไหนเอ้า ผมให้อีกห้าอัน รู้สึกว่าคนต่างประเทศมาเล่นเยอะมากนะผมมาเล่นแมปคนไทยสร้างนะ มา สนับสนุนแมปคนไทยด้วยกันนะผมให้มันน่าอยู่มากขึ้นนะ ก็ สุ่มให้กับคนต่างประเทศนะ โอ้ยแลว่ะ เอาอีกแล้วผล ช้างแมมมอสนี่อีกแล้วโอ้โหมึงมาเยอะเกินโอ้โหผลบาเรียอีกแล้วผลบาเรียนี่นี่รู้สึกว่าน่าจะออกไม่หยุดเลยนะผลบาเรียเนี่ยเกิน อ่ะท่านผู้ชมไหนๆก็ไหนๆละผมสุ่มหมดเลยแล้วกันนะ ฉลอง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 ฟิล์มเลสแล้วก็อะไรหลายอย่างนะผม ทู ใช่ปะที่ Zero Two ใช่ปะ เฮ้ย ultra rare จะไม่ออกมาเลยเหรอเพื่อน โอ้โหเดี๋ยวจะพึ่งนะ เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่งโอ้อันนี้